กันนะครับสวัสดีครับวัยรุ่นดาวนามิกทุกคนนะ ใครที่อยู่ดาวนามิกก็มาดูกับผมได้เพราะว่าผมก็อยู่ดาวนามิกเหมือนกันวันนี้ผมจะมาทำการเปิด กล่องคลังแสงของผมนะ ก็มันไม่มีเยอะก็ทนดูไปเอาแล้วกัน ทนดูไปเอานะครับทนเอา ถ้าพร้อมแล้วก็ มาผมจะพาไปคนไปดูคลังแสนผมว่าผมมีอะไรจะสุ่มบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงมันช้าอย่างนี้เนี่ย ของก็จะมีประมาณนี้ซุปกล่องกล่องน้องหมาแล้วก็กล่องแค่นี้แหละโอเค โหปืนนี้ก็ถือว่าได้นะเอาก็บอกนะ ใครที่ได้มาดูใหม่หรือคนดูใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมครับไปพร้อมก็ไปดูการสุ่มกันเลยนะครับไป let's go นะก่อนจะไปสุ่มเราก็ต้องเปิดอะไรของแรก่อนโอเคเอาของแรมาสั่น โอ้โหเฮ้ยดีอยู่ดีอยู่เปิดออกไปนะ โอเคเอาของเกลือออกไป นี่แหละผมอยากรู้ว่ากล่องนี้เปิดเลยอันนี้ ให้ทุกคนเปิดไปเลย ผมก็ตั้งใจเก็บมานานแล้วนะไม่มานานหรอก2-3 อาทิตย์ เราจะเริ่มเปิดนะครับกล่องก็มี1 4แล้วก็6นะครับ8นะครับโอเค แล้วก็10นะครับแล้วก็มี12 14 16 18กล่องก็มีอยู่18กล่องว่าผมจะได้อะไรบ้างมา เริ่มจากเปิดกล่องน้องหมา1กล่องกันเลยนะฮะทุกคนไปเพราะว่าผมจะได้อะไรแต่ skin ผมได้นะแต่ผมมาเปิดเฉยๆ ทำการเปิดทุกคน โหของดีจริงๆโอ้โหมา ครั้งต่อไปนะครับครั้งที่2โอ้อะไรเนี่ยมาครั้งสุดท้ายละอันนี้ผมแค่กระเปิดนะผมจะเก็บไปกล่องหนึ่งนะทุกคน เปิดไป โอเคของดีจริงๆฮะ มาต่อมาเราจะเปิดอันนี้ก่อนมา อันนี้มีอยู่3กล่องเดี๋ยวผมขอไปรับนี่ก่อนทุกคน รับกล่องฟรีก่อน <laughs> เอาแล้วเอากล่องฟรีมาเปิดด้วยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ากล่องฟรีมันจะได้อะไรบ้าง จะลองอันนี้ดูนะ เดี๋ยวจะไปเปิดพร้อมกันเลย ว่าของกล่องฟรีมันจะได้อะไรบ้างนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละผมก็เปิดมานานก็ได้แต่เงินแล้วก็ของเกลือๆมาเริ่มเปิด skin ปืนไม่ใช่เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน อันนี้ก็เปิดไปนะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรหรอกถ้าเปิดไว้กล่องนึงเก็บไว้อีกกล่องนึงแล้วกันโอเค แล้วก็กล่องนี้ฮะอันนี้ไม่ต้องเปิดแล้วทุกคนไม่ต้องเปิดกล่องอะไรเนี่ย สองกล่องนี้ไม่ต้องเปิดแล้วเราจะมาเปิด เนี่ยฮะนี่ skin ปืนกับอันเนี้ย มาเริ่มเปิด skin ปืนอันนี้ก่อนไป let's go ออก skin ปืนอะไรโอเคออก M4 ประมาณ24ชั่วโมงนะครับ1วัน มาต่อไป skin AK นะครับโอเคมาพร้อมแล้วก็กดเลยฮะ ลองผมว่าจะได้ไหม skin AK มากดไปเลยไม่ต้องเพจฮะ นี่ไงลูกซองโอเค มาตอนนี้ก็ปืนสกานะครับโอเคปืนสกาผมถ้าถามอยากได้อะไรก็อยากได้ฟาร์มาสนะครับมากดเลย let's go ไป เฮ้ยได้ฟาร์มาสจริงๆด้วยจะได้3วัน <laughs> มา AK เหมือนเดิมนะทุกคนพร้อมยังอ่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์เกินกำลังใจนะ AK กล่องสุดท้ายนะมากด ไม่ได้ก่อนเราขอเปิดกล่องนี้ไปก่อนนะครับ2กล่องเปิดไปเลยนะ เราจะได้อะไรทุกคนมาดูกัน โอ้โหเสื้อกับกางเกงดีจริงๆมากล่องอันนี้มาผมจะเริ่มเปิดนะ13กล่องทุกคน13กล่องมา โอเคนะครับตอนนี้ก็มีแค่นี้แหละ โอ้โหเงินรัวๆเลยโอ้โห ดูครับตอนนี้เงินก็เต็มกระเป๋านะไม่อยากจะบอกจริงๆน้องๆคงไม่มีเหมือนพี่หรอก แล้วก็กดไปนะครับมากดเปิดไปเลย ของดีจริงๆมา แล้วก็ได้ของประมาณนี้แหละมาเรามาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับโอเคแป๊บนึงนะ แล้วก็ได้ M4 มานะครับได้ปืน M4 มาทุกคน แล้วก็ปืนฟาร์มานะโอเคผมก็แค่อยากได้ปืนฟาร์มา skin นี้ถาวรไม่ใช่อันนี้โอ้โห ดูสิ อันนี้อันนี้มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว มาแล้วก็ได้ปืนอันนี้มาทุกคนปืนนี่โอ้โห ของเขาดีจริงๆทุกคน แล้วก็ซองอันเนี้ย เขาเรียกว่าซองเลยนะ จำไม่ได้อ่ะของหมดจ้ะเราได้อะไรบ้างเนี่ยผมไม่รู้นะ ของหมดละ มาโอเคนะต่อใครที่สนใจเข้า clan ก็สามารถเข้าได้นะครับโอเคก็ได้ไม่อั้นนะ ไม่อั้นดิมันก็มีคนจะเข้าครบไม่รู้ว่าจะครบตอนไหนตอนนี้ clan ของเรานะครับโอเคผมจะ นี่ฮะ clan ของเรามีอยู่7คนนะครับตอนนี้โอเคใครที่สนใจเข้ามาเป็น ตัวสำรอง clan นะหรือเป็นเพื่อนใน clan นะครับโอเคเราจะเชิญเล่นด้วยนะทุกคนก็เข้าได้เลยนะครับนี่ชื่อ clan ก็คือ นะครับ SS รวยเลยนะครับโอเค ใช่ไม่ได้มาผมจะทิ้งลิงก์ clan ไว้ให้นะครับ แล้วก็กดค้นหาแล้วก็มันจะเจอนะฮะโอเค ถ้าใครอยากเล่นกับผมด้วยนะครับ UID นี่เลยนะฮะ UID ผมเอง โอ้โหกดผิดกดผิด เฮ้ยกดออกดิเฮ้ย วัยรุ่น ครับนี่ครับ UID ผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ UID ไว้ให้นะครับ โอเคนะ โอเคเฮ้ยทำไมแรงไม่ขึ้นวะเนี่ยอุตส่าห์ไต่ ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย